Dexter Lab หนึ่งในการ์ตูนสนุกในช่วงยุคทองของ Cartoon Network นะครับ เนื้อเรื่องหลักๆของการ์ตูนนี้เนี่ยก็จะเกี่ยวกับเด็กชายอัจฉริยะคนหนึ่งที่เขาสามารถทำการทดลองล้ำยุคต่างๆ นานาได้ แล้วก็ต้องถูกดีดีพี่สาวตัวเปิ่นเข้ามาป่วนในห้องแลบอยู่ตลอดเวลา โดยไอห้องแลบที่ว่านะครับมันก็จะซ่อนอยู่ในห้องนอนของเด็กสเตอร์เองเนี่ยแหละ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าทำไมพ่อแม่ของไอเด็กนี่ถึงไม่เคยระคะระแคงใจเลยว่ามีห้องแปลกๆอยู่ในบ้าน เพราะว่าห้องแลบนะครับมันมีขนาดใหญ่สักขนาดนั้นเนี่ยค่าไฟนี่ก็คงจะต้องพุ่งกระฉูดอยู่นะ แต่ก็เอาเถอะ วันนี้เราไม่ได้มาพูดถึงเรื่องพวกนี้กัน รายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary วันนี้นะครับ ก็จะมาทำลายความสดใสในวัยเด็กของเพื่อนๆกันอีกแล้ว กับการ์ตูนที่ดูเหมือนกับจะไม่มีพิษไม่มีภัยอีกเรื่องครับ ห้องทดลองของเด็กสเตอร์นะครับ ก็ต้องขอบอกก่อนเลยว่ามุกของการ์ตูนเรื่องนี้เนี่ย ถ้าใครไม่ได้ดูเป็นภาษาอังกฤษ หรือว่ารู้จักกับวัฒนธรรมของฝรั่งนะครับ ก็อาจจะมองมันผ่านๆไปก็ได้ เพราะมันมีศัพท์แสลงที่เยอะพอควรเลย แต่ไม่เป็นไร ถึงแม้ว่าเพื่อนๆจะเป็นคนที่ไม่เข้าใจภาษาอังกฤษอะไรเลย แต่อาจจะอธิบายให้ง่ายๆ ให้เข้าใจได้เห็นถึงความ dark แล้วก็ความจังไรของการ์ตูนเรื่องนี้เอง เอาเป็นว่าเรามาเริ่มกันกับตอนอะไรง่ายๆ ที่ไม่ต้องใช้ความรู้ทางภาษาแล้วก็การตีความกันเยอะดีกว่านะครับ กับตอนที่ 27 ของซีซั่นที่ 2 ครับ เนื้อหาคร่าวๆของตอนนี้นะครับก็จะเป็นที่เด็กสเตอร์นั้นเนี่ยเหลืออดกับดีดี้พี่สาวจอมป่วนของเขาละที่วันๆไม่ทำอะไรเลย เอาแค่มาวิ่งเปิ่นๆในห้องแลบเนี่ยแหละ จนทำให้เด็กสเตอร์นะครับไม่เป็นอันทำงานและสุดท้ายนี้เนี่ยเขาก็จัดแจงไล่พี่สาวเขาออกไปเลยฮะแล้วก็เหลือเชื่อพี่สาวก็ร้องไห้เสียใจออกไปแล้วก็ไม่กลับมาหาเด็กสเตอร์อีกเลย ซึ่งในช่วงแรก ๆ ที่เธอได้จากไปเนี่ยเด็กสเตอร์ก็แบบรู้สึกดีมากทำงานในห้องแลบได้อย่างเต็มที่ไม่มีใครมาป่วนเลยฮะแต่พอกาลเวลาผ่านไปเนี่ยห้องแลบของเขานะครับก็รู้สึกเหมือนจะวังเวงแล้วก็ขาดอะไรไปอย่างหนึ่ง ก็เลยทำให้เขาระลึกได้ว่าถึงแม้ว่าพี่สาวเขาเนี่ยจะแก่นแก้วแล้วก็กวนประสาทปานใดก็ตามนะครับ มันก็เป็นสิ่งที่ทำให้ห้องแลบของเขาเนี่ยดูมีชีวิตชีวาสีสันมากขึ้น ดังนั้นนะครับพ่อเด็กสเตอร์ของเราเนี่ยก็เลยจัดการสรรหาพี่สาวคนใหม่ครับ เพื่อจะมาทำหน้าที่ความแก่นแก้วในห้องแลบของเขาแทน จนสุดท้ายนะครับเขาก็ได้ไปคว้าจ้างแม่สาวผมบลอนด์อวบอึมงามสถานฟ้าคนหนึ่งขึ้นมา ซึ่งพอเธอเข้ามาใส่ชุดนักเต้นบัลเล่ต์แบบที่พี่สาวของเด็กสเตอร์เคยใส่นะครับ มันก็ทำให้ชุดนั้นดูแบบล่อใจเสือป่าขึ้นทันที แต่นั้นก็ยังไม่พอครับการ์ตูนเรื่องนี้เนี่ยเขาได้ใส่ fan service เข้ามาเพื่อเอาใจเหล่าคุณพ่อที่นั่งดูการ์ตูนกับคุณลูกๆเข้าไปอีก โดยเขาได้เปลี่ยนบทพูดที่พี่สาวเขาเคยพูดปกตินะครับ ให้มันเป็นเสียงที่แบบดูซู่ซ่าอะไรแบบนี้ฮะ
Oh, what does this button do? Excuse me.
และหลังจากที่เด็กสเตอร์ได้ยินบทพูดนี้ไปเนี่ยก็เลยทำให้เขาเนี่ยตัวร้อนแบบทำอะไรไม่ถูกจนต้องขอตัวไปอาบน้ำจนเปียกชุ่มออกมาเลยครับ แต่นั่นก็ยังไม่พอครับเด็กสเตอร์นะครับต้องการให้พี่สาวคนใหม่เนี่ยแสดงบทบาทให้เหมือนกับดีดี้พี่สาวจอมแก่นของเขามากขึ้นครับ โดยมันจะมีตอนหนึ่งนะครับที่เด็กสเตอร์เนี่ยพูดว่า
Yes, dancing. I'd like to see you dance.
แปลว่าระบำสิจ๊ะฉันต้องการจะเห็นเธอเริงระบำแม่สาวก็เลยตอบเด็กสเตอร์กลับมาว่าฉันจะเต้นให้เธอได้นะแต่ถ้าเธออยากเห็นท่วงท่าของฉันแล้วก็เธอจะต้องจ่ายตังค์ให้ฉันเพิ่มอีก50 ดอลลาร์โอ้แม่สอนให้หนุ่มๆทั้งหลายรู้จักการใช้จ่ายเงินให้คุ้มค่าราคาตั้งแต่เล็กเลยเนอะเอาละทีนี้มาถึงตอนที่เราต้องตีความกันหน่อยดีกว่าแต่เชื่อว่าถ้าตีความได้แล้วเนี่ยเพื่อนๆก็จะอึ้งทึ่งกับการ์ตูนเรื่องนี้มากครับเพราะมันได้ใส่มุกที่แบบเอาไว้สุดๆจริงๆกับเรื่องเบาๆเรื่องแรกครับในซีซั่นที่2ตอนที่15เรื่องราวตอนนี้เนี่ยมันจะเกี่ยวกับของเล่นที่แถมมาในกล่องขนมซีเรียลฮะ ซึ่งก็จะเป็นอะไรที่คลาสสิกมากกับการหลอกให้เด็กซื้อซีเรียลที่อุดมไปด้วยน้ำตาลมาหลายๆกล่องเพื่อที่จะมาเปิดกาชาเป็นของเล่นที่ถูกใจตัวเองเนี่ยซึ่งของเล่นในการ์ตูนนะครับมันก็จะเป็นแหวนไขรหัสครับที่จะมีลักษณะเป็นแหวนที่มีลูกบิดเหมือนลูกบิดตู้เซฟอะ แล้วพอเราได้อักษรตัวอะไรมาเนี่ยก็จะเอาแหวนมาหมุนหมุนหมุนสลับตัวกันให้เป็นโค้ดอะไรแบบนี้ครับซึ่งไอการเล่นนี้นะครับมันก็ไม่ค่อยฮิตในบ้านเราเท่าไหร่นะเพราะว่าอักษรบ้านเราเนี่ยมันก็ปาไป44ตัวบวกกับสระอีก27เอาเป็นว่าการ์ตูนเรื่องนี้นะครับเราก็ดำเนินต่อไปโดยการที่ดีดี้และเด็กสเตอร์เนี่ยก็ได้แหวนมาคนละวงครับซึ่งไอแหวน2วงเนี่ยมันก็มาจากการ์ตูน2เรื่องที่เขาชอบแตกต่างกันนะครับอารมณ์ประมาณว่าพี่สาวได้แหวนจากการ์ตูนโพนี่ส่วนน้องชายเนี่ยก็ได้แหวนมาจากการ์ตูนยอดมนุษย์ครับแล้ว2คนนี้เนี่ยก็พยายามขิงใส่กันว่าของใครเนี่ยเจ๋งกว่า แล้วก็จะมีอยู่ตอนหนึ่งนะครับที่พี่สาวได้พูดขึ้นมาเป็น quote ประมาณว่าการ์ตูนของแกนะมันสำหรับพวกที่มี Big IDKSC ซึ่งพอพูดแบบนี้นะครับเด็กสเตอร์ก็เหวอไปสักพักครับก่อนจะนำ quote ที่พี่สาวให้มาเนี่ยมาเรียงกันใหม่ในแหวนซึ่งพอเรียงและได้คำตอบเสร็จมันก็ตะโกนขึ้นมาว่าเดี๋ยวฉันจะเอาเรื่องนี้ไปฟ้องแม่ ว่าแต่ทำไมเขาต้องฟ้องแม่ด้วยล่ะ อันนี้ถ้าใครแปลความหมายออกก็ลองเม้นต์มาดูข้างล่างนะฮะเป็นการเล่นเกมหนุกๆรอคนที่เขาแก้โค้ดได้มาพิมพ์ลงในเม้นต์ด้านล่างกันดีกว่า ต่อมานะครับก็เป็นเรื่องของถ้วยรางวัลของคุณพ่อครับกับซีซั่นที่2ในตอนที่10เพื่อนๆเคยเล่นเกมซ่อนสมบัติกันไหมครับแบบว่าเอาของชิ้นหนึ่งเนี่ยไปซ่อนเสร็จแล้วก็เขียนคำใบ้ไว้ตามจุดต่างๆให้แบบคนคนนั้นเขาไปหาของกันซึ่งไอ้วิธีการหาของเนี่ยก็จะตามจากเบาะแสที่เราได้เอาไปโปรยไว้เนี่ยแหละครับคือดีดี้พี่สาวตัวแสบเนี่ยก็ได้เอา nuclear lamp ซึ่งเป็นของสำคัญของเด็กสเตอร์นะครับไปซ่อนแล้วเธอเนี่ยก็ได้ทิ้งคำใบ้ไว้ตามที่ต่างๆมากมายเด็กสเตอร์นะครับก็ต้องถอดรหัสฮะก็วิ่งกันวุ่นเลยจากคำใบ้ที่1ไปคำใบ้ที่2คำใบ้ที่2ไปคำใบ้ที่3แล้วมันก็จะมีอยู่คำใบ้หนึ่งครับที่ได้นำพาเด็กสเตอร์ไปสู่บ้านของคุณป้าแม่บ้านคนหนึ่งที่เธอก็ได้อบคุกกี้มาเสร็จใหม่ๆเสร็จแล้วไอ้ตอนที่คุณป้ากำลังจะเดินเอาคุกกี้มาเสิร์ฟนะครับคุกกี้ก็ดันตกลงพื้นทำให้เธอต้องก้มลงหยิบแล้วบั้นท้ายเธอเนี่ยก็ชูชี้ฟ้าขึ้นมาครับปรากฏเป็นคำใบ้ที่เขียนอยู่ตรงบั้นดากของแม่สาวผู้นั้นเขียนเอาไว้ว่า Dad's Trophy แปลว่าถ้วยรางวัลของพ่อนะครับก็ทำให้เด็กสเตอร์เนี่ยรู้เลยว่าเบาะแสชิ้นต่อไปมันจะต้องอยู่ในถ้วยรางวัลของคุณพ่อแน่ ซึ่งถ้าใครเป็นเด็กๆมองผ่านๆก็อาจจะคิดว่ามันคือถ้วยรางวัลที่แบบเป็นถ้วยจริงๆใช่ไหมครับ ว่าแต่ทำไมถ้วยรางวัลของคุณพ่อมันต้องไปอยู่บนบั้นดากด้วยล่ะ ก็ไม่เข้าใจเลยนะฮะ เราก็มากันกับเรื่องต่อมากันเลยดีกว่าครับ กับเรื่องของแป้งมันในซีซั่นที่2 episode ที่1นะครับ มันจะมีอยู่ตอนหนึ่งที่เด็กสเตอร์เนี่ยได้คลั่งไคล้ฮีโร่ทีวีครับ ก็ตามประสาเด็กๆกันเนอะแบบคลั่งไคล้ฮีโร่ก็อยากทำตัวให้เป็นฮีโร่ไงเด็กสเตอร์นะครับก็เลยทำตัวให้ดูมีอายุมากขึ้นครับ เพื่อที่จะไปเข้าร่วมกับขบวนการเหล่าฮีโร่พวกเนี้ยโดยทำการสร้างเครื่องมือให้ตัวเองเนี่ยมีหนวดเคราแบบผู้ใหญ่ขึ้นมา หลังจากนั้นก็ไปร่วมทำภารกิจกับตำรวจในการจับเหล่าร้ายครับ โดยเป็นคดีที่มีชื่อว่าคดีแป้งขนมอบ ซึ่งเขาก็ต้องบุกเข้าไปเพื่อจะสำรวจอะไรว่าไอ้คนร้ายเหล่านี้เนี่ยเขาแอบทำอะไรกันอยู่ ในระหว่างที่เข้าไปในรังของคนร้ายนั่นเองนะครับ มันก็จะมีเหตุการณ์ที่พวกแก๊งเหล่านี้เนี่ยกำลังยื่นหมูยื่นแมวกันอยู่ แล้วเขาก็ได้ยื่นห่อแป้งห่อหนึ่งให้ครับ ซึ่งเอามากรีดโชว์แล้วก็บอกว่า นี่มันคือผงแป้งแท้100%นะ เราจะเอามาผลิตขนมปังกันได้แล้ว ซึ่งถ้าใครเป็นเด็กๆดูเนี่ยก็คงจะคิดว่ามันเป็นแป้งขนมปังใช่ไหมครับ แต่เชื่อได้ว่าตอนนี้เนี่ยทุกคนคงนึกถึงไอ้ผงขาวๆที่เขาเรียกกันว่าผงแป้งมันกันแล้วอย่างแน่นอนเลย ก็ไม่แน่ใจว่าไอ้การ์ตูนตอนนี้มันเป็นแรงบันดาลใจให้ใครบางคนก็เอาไปทำอะไรกันหรือเปล่านะ ก่อนจะไปฟังเรื่องต่อไปนะครับ ถ้าหากใครมี fan art นี่ก็สามารถส่งมาได้ที่แชทในแฟนเพจ Facebook FNDiary นะครับ แล้วเราก็มาฟังกันต่อเลย ตีตัววีเซลเรื่องนี้นะครับก็ต้องใช้ความเข้าใจกันสูงนิดนึง เพราะมันจะเป็นมุกภาษาอังกฤษบวกกับมันเป็นสแลงด้วย แต่ไม่เป็นไร แอดอยู่นี่แหละเดี๋ยวจะตีให้กระจ่างเอง ใน Dexter Lab ซีซั่นที่ 2 ตอนที่ 2 นะครับ มันก็จะเป็นตอนที่ครอบครัวของ Dexter น่ะต้องไปรับประทานอาหารนอกบ้าน ซึ่งพวกเขานะครับก็มาใช้บริการของร้านพิซซ่าอยู่ร้านหนึ่ง ซึ่งมีชื่อว่าร้าน Chubby Cheese แล้วก็ตามสไตล์ของร้านอาหารแบบชาวอเมริกันทั่วไปเลยครับ ที่ก็มักจะมีโซนเครื่องเล่นเนี่ยเอาไว้หลอกเด็กด้วย ในนั้นนะครับก็จะมีเครื่องเล่นเกมหลายรูปแบบเลย ซึ่งหนึ่งในนั้นก็จะมีเครื่องทุบหัวครับ ที่จะเป็นแบบหลุมๆให้เราเอาค้อนนุ่มๆมาตีตุ๊กตาที่โผล่มาไม่รู้เพื่อนๆเคยเล่นกันหรือเปล่า ซึ่งไอตัวตุ๊กตุ่นที่โผล่มาจากเครื่องเล่นเครื่องนี้นะครับมันก็จะเป็นตัววีเซลฮะ แล้วเด็กสเตอร์เนี่ยก็อยากเล่นเครื่องเล่นเครื่องนี้ไงก็ไปยืนพล่ามอยู่นานมาก ประมาณว่าได้คำนวณหลักการทางวิทยาศาสตร์อะไรออกมาเล่นเกมแล้วแบบนี้จนกระทั่งดีดีพี่สาวเนี่ยเกิดอาการรำคาญ แล้วก็พูดขึ้นมาว่า "Just whack the weasel, silly. If you win, the ticket will come out." ประมาณว่าอย่าพล่ามมากนะเจ้าทึมแค่ตีตัววีเซลที่โผล่ออกมา ถ้าเธอทำได้นะตั๋วมันก็จะออกมาเอง ซึ่งถ้าใครฟังผ่านๆมันก็โอเคใช่ไหมครับ แต่ถ้าใครรู้คำศัพท์แสลงจริง ๆ แล้วก็จะรู้ว่ามันลึกซึ้งมากกว่านั้นว่าพี่สาวเนี่ยบอกให้น้องชายได้ทำอะไร คือไอ้คำแสลงว่า whack the weasel ของฝรั่งนะครับ มันก็จะหมายถึงการเหลาแหนมฮะ ซึ่งไอ้มุกอย่างนี้นะครับมันได้ถูกโปรยลงมาในเรื่อง Dexter อย่างมากมายเลย อีกตอนหนึ่งก็จะเป็นซีซั่นที่ 2 ใน episode ที่ 14 นะครับ ที่มีชื่อว่า Dexter is Dirty แปลว่า Dexter นั้นสกปรก ซึ่งมันก็เป็นการ์ตูนตอนที่สกปรกทั้งร่างกายและก็ความคิดเลยทีเดียวครับ ในการ์ตูนตอนนี้นะครับก็จะเป็นเนื้อหาว่า Dexter เนี่ยชอบทำตัวสกปรกจนกระทั่งเขาเนี่ยได้คิดค้นอะไรบางอย่างขึ้นมาครับเพื่อที่จะเคลือบตัวและทำให้ตัวเองเนี่ยไม่สกปรกขึ้นมาอีก อารมณ์มันก็จะประมาณลื่นๆ แบบกระทะ non-stick อะฮะแต่ว่าข้อเสียของสารเคมีนี้นะครับก็คือมันจะทำให้ตัวเขาเนี่ยลื่นไปหมดเลย อารมณ์มันก็จะประมาณเดินบนพื้นห้องน้ำที่ถูกราดไปด้วยแชมพูลื่นๆนะครับ มันก็เลยเกิดอาการไหลพรวดพลาดไปชนกับสิ่งของสิ่งหนึ่งในห้องแลบที่เขาเขียนตัวโตๆว่า waste sponge แปลว่าถังเก็บของเหลวที่เป็นของเสียนะครับ พอชนเสร็จตุ้มเท่านั้นแหละไอ้ของเหลวที่อยู่ในถังมันก็แตกพุ่งพรวดออกมาเลอะเต็มตัวเด็กสเตอร์พรากไปหมดเลยฮะ แต่ก็ต้องขอบคุณซึ่งสารเคลือบตัวที่เด็กสเตอร์ได้ผลิตขึ้นมานะ มันก็เลยทำให้เขาเนี่ยไม่เลอะเทอะอะไรเลย แต่ไอประเด็นมันอยู่ที่ของเสียที่มันอยู่ในถังนี่แหละมันคืออะไร ถ้าเราดูดีๆนะครับ มันจะมีลักษณะเป็นของเหลวขุ่นๆหนืดๆ ซึ่งตอนนี้เนี่ยแอดเชื่อว่าเพื่อนๆไม่ต้องไปหาคำในพจนานุกรมก็น่าจะพอรู้แล้วมันสื่อถึงอะไร เพราะไอ้คำว่า sponge เนี่ยนะฮะเขาจะสื่อถึงน้ำแหนม ใช่แล้วฮะ มันคือน้ำแหนมสดที่เทพเซตอยากให้ฮอรัสกินนั่นแหละ ซึ่งถ้าใครเคยดูคลิปเทพเซตกับฮอรัสที่แอดเคยเล่าก็คงจะรู้แล้วนะว่ามันคืออะไร แต่ถ้าจะให้จังไรไปมากกว่านั้นนี่แล้วก็ถ้าเราเอาสองคำนี้มาบวกกันนะครับ เป็น waste กับ sponge เนี่ย มันก็จะแบบขอไม่แปลแล้วกัน เป็นไงฮะ ฟังถึงตอนนี้แล้วก็คงจะคิดว่าแบบตอนเด็กๆข้าพเจ้าได้ดูอะไรลงไป นี่หรือการ์ตูนเด็ก ซึ่ง Dexter เองนะครับ มันก็ไม่ใช่การ์ตูนเรื่องเดียวใน Cartoon Network นะที่ได้แฝงเรื่องราว 18 บวกอะไรแบบนี้เอาไว้ไอ้เรื่องหวานๆอย่าง Powerpuff Girl เนี่ยมันก็มีเหมือนกันนะ ลิงก์เนี่ยอยู่ด้านล่างเลยนะครับ ถ้าใครสนใจ หรือถ้าหากใครมีการ์ตูน dark dark อยากจะให้แอดเอามาทำแล้วก็สามารถคอมเมนต์มาบอกได้เลยที่ด้านล่างนะครับผม แต่ถ้าคิดไม่ออกก็สามารถแชร์คลิปนี้ไปเพื่อนๆฟังกันได้นะครับสำหรับวันนี้เนี่ยแอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อบ๊ายบาย